สวัสดีฮะแล้วสวัสดีครับ มีเวลาแป๊บหนึ่งฮะก็เลย แวะมาไลฟ์นิดนึง เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกต่อไปทำธุระ ว่างประมาณครึ่งชั่วโมง มีใครฟังเพลงอะไรไหมครับ เรามีเวลาประมาณ15นาที20นาที แสบตามากเลยอ่ะ ไปล้างหน้ามาแล้วแบบไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โฟมล้างหน้ามันเข้าตา เฮ้ย ริว ริวคุณขึ้นมาทักทายผมหน่อยดิ เออ ริว ริวคุณผมโทรหาคุณคุณไม่รับนะ ผมมีเวลาแป๊บเดียวนะทุกคน อยากฟังผิดเองที่รักเธอเอออุ้ยไม่ได้ร้องนานเหมือนกันนะเนี่ยเพลงเนี้ย จัดไปฮะผิดเองที่รักเธอขอไวขอไวก็ร้องไวเพราะว่ามีเวลาน้อย มีใครแบบว่า เริ่มเดินสายถ่ายแฟชั่นประกวดหรือยัง ประกวดเสื้อ Nocturnal หรือยัง ยังรับเรื่อยๆนะ ผมปิดประกวดปีหน้า เดี๋ยวไว้แบบว่า เซอร์ไพรส์ไงสุดท้ายประกาศว่าผมชนะ ผมลงคนสุดท้าย สวัสดีฮะพี่ริว เต้าหู้คือเข้ามาก็ทักทายพี่ด้วยก็ได้นะแบบว่า แบบว่า นะ คนนี้อยู่นี่ริวยังไม่ได้เข้ามาเลยเข้ามาแค่ชื่อนะไปทักทายริวซะแล้ว สวัสดีครับเจผมไม่ได้เจอเจนานมากเลย เป็นไงบ้างสบายดีนะ พี่เชน คุณไปเที่ยวมีของฝากหรือเปล่าผมถามแค่นี้ถ้ามีของฝากเดี๋ยวเล่นให้ฟังเลยหนึ่งเพลง นะพี่ชิน ขอของฝากแบบจัดเต็มนะ <laughs> จิ๋วเลยบอกเอาให้ได้เสื้อก่อนทันบอกว่าได้ช่วงคริสต์มาสไม่ให้หรอปิดประกวดตั้งปีหน้าได้ถ่ายทันอยู่ ยังไม่ได้เสื้อเลยใช่หรอบางคนยังไม่ได้เสื้อเลยหรอ บางคนยังไม่ได้เสื้อหรอ ไอ้ผมเล่นผิดเองที่รักเธอให้ก่อนเดี๋ยวไม่ทันผมจะออกไปแล้ว ไม่สายมันเพี้ยนล่ะ ช่างมันเถอะเนอะเพราะว่าตั้งไม่ทันแล้ว บอกตัวเองทุกวัน อย่าไปคิดรักเธอ บอกตัวเองเสมอว่าอย่าเพ้อใจ เก็บมันนานแสนนาน กดมันไว้ข้างใน แต่ก็หาไม่ไหว ทำไม่ได้สักที ก็หัวใจ มันไม่ฟัง เหนี่ยวรั้งยังไงก็แพ้ หัวใจ มันผันแปรจากเธอ ไม่ได้สักที ทุกคน ผิดเองที่รักเธอ ก็รู้เป็นไปไม่ได้ผิดเองที่หัวใจ หวั่นไหวทุกครั้งที่เจอ ผิดใช่ไหมที่ฉันนั้นรัก เพียงคนเดียวนั้นก็คือเธอ ผิดเสมอเมื่อรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ โอ้ยนานมากเลยเพลงเนี้ย ผิดเองที่รักเธอนะครับของ พี่แซค เพลงประกอบระบำเมฆ มีใครอยากฟังเพลงอะไรอีกไหมฮะ สายเพี้ยนจริงผมแล้วคือโปรแกรมตั้งสายมันอยู่ในมือถือไง แล้วผมไลฟ์อยู่ผมไม่สามารถตั้งสายได้แล้วตอนเนี้ย ใน iPad ผมไม่มี iPad นี้ที่ตั้งสายเปล่า เฮ้ยมี มีอยากฟังอะไรเพลงอะไรเอ็นไหมครับ <laughs> ลิ้นพันไปหมดแล้ว มีใครอยากฟังเพลงอะไรอีกไหมฮะ เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปแล้วเดี๋ยวต้องไปแล้ว ทำเวลาทำเวลาทำเวลา ผมมีที่ตั้งสาย ใครฟังเพลงอะไรฮะรักแท้ รักแท้ร้องไงอ่ะ อ้าวมันมือถือใหม่ครับเต้าหู้ขอโทษขอร้องไม่มัวแล้วครับ คนเราก็มีการพัฒนานะ สายเพี้ยนจริงทุกคน โอเคได้ละ ฟังเพลงอะไรนะรักแท้เหรอที่ร้องแบบว่าไม่รู้จะขอบคุณใช่ปะ ใช่ไหมอ่ะ ใคร confirm ผมหน่อย ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม รักแท้ ไม่ใช่เหรอ ร้องไงอ่ะของใครรักแท้อ่ะ เนี่ยยากอีกแล้ว รักแท้ของใครของใครก่อน หนูนิวเหรอ ร้องไงอ่ะผมยังไม่เคยฟังแน่เลย ยังไม่เคยฟังอ่ะทุกคนขอเพลงอื่นได้ไหม ขอเพลงอื่นได้ไหม <laughs> ขอเพลงอื่นไม่เคยฟังผมเปิดแล้วเดี๋ยวของนูนิว ยังไม่เคยฟังครับขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆเดี๋ยวผมจะไปทำการบ้านมานะ ฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป เดี๋ยวไปทำการบ้านมารอบหน้ารอบหน้า รอบหน้านะ โอ้ยแล้วดูดิผมตอบเพลงเมื่อกี้ไปคือรู้อายุเลยอ่ะ พ่อหนูสวัสดีครับโอ้โหพ่อหนูเข้ามาดูด้วย โอ้พ่อหนูสบายดีนะครับคิดถึงจังปิดกล้องแล้วนี่ เร็ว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  ใครเจ็บกว่า ETC หรือเปล่า ใช่ป่ะ ใช่ไหมเนี่ย คือขอชื่อเพลงอ่ะพิมพ์ชื่อเพลงพิมพ์ชื่อนักร้องด้วยได้ไหมบางทีเราเข้าใจคนละเพลงไง ใครเจ็บกว่านี่ของใครเนี่ยไม่ใช่แหละ ยากเลย เร็วเวลาจะหมดแล้ว อ๋อแล้วเพลงนั้นไม่ได้ชื่อเพลงรักแท้ด้วยชื่อเพลงรักเฉยๆ แล้วผมก็ไปบอกว่าเป็นชื่อเพลงรักแท้เฉยเลย พ่อหนูอยากฟังเพลงอะไรครับผมให้พ่อหนูขอเพลงดีกว่า พ่อหนูอยากฟังเพลงอะไรมินสวัสดีมินโอ้โหวันนี้มันมีคนเข้ามาเยอะจัง นี่กะจะมาแบบว่าแวะเวียนแป๊บหนึ่ง มินอยากฟังเพลงอะไรเปล่าผมมีเวลาประมาณอีก10 นาทีผมให้เพลงคุณเลย พ่อหนูอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ เรื่องจริงอีกแล้วเหรอเรื่องจริงเคยเล่นไปแล้วนะ เดี๋ยวรอพ่อหนูกับมินก่อนเผื่อมินกับพ่อหนูอยากฟังเพลงอะไร ขอเพลงอยากกินหมูกระทะ ขอร้องผมจะเล่นยังไงก่อน พี่จ๊อบ save live ด้วยได้ครับเดี๋ยวผม save live ให้นะ ไม่มีใครขอเพลงผมเลย รักเธอคนเดียวเท่านั้น เพลง พิมพ์ชื่อวงชื่อนักร้องให้ผมด้วยได้ป่ะผมได้รู้ว่าแบบ คืออะไรอ่ะ ขอก็ไม่เคยได้อย่ามาขอก่อนตอนนี้ไม่เห็นมีใครขอเลยฮัลโหล อย่าให้ผมเกรี้ยวกราดนะ ไม่มีใครขอเพลงเลย หรือดูยังไม่ได้ฟัง มินจบกับหมูกระทะก่อน <laughs> โอ้ย เพลงโอ้ยโอ้ย ผมจัดให้พ่อหนูครับ ทุกคนผมขอ โอ้ยโอ้ยให้พ่อหนู ทุกคนโดนปัดตกไปก่อนนะ ขอโทษนะ <laughs> โอ้ยพ่อหนูก่อนนะ ทุกคน ผมรู้เลยทำไมพ่อหนูถึงขอเพลงนี้เพราะว่าเราเคยไปถ่ายต่างจังหวัดด้วยกันแล้วเราก็เปิดเพลงพี่แจ้แล้วเราก็นั่งร้องด้วยกันโอ้โห ดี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  น่าจะเป็นเพลงสุดท้ายแล้วผมต้องไปแล้วเนี่ย และเนื้อไม่แม่นด้วยเพลงนี้ ตั้งแต่วันที่ฉันได้คุยเพียงคู่สองคนกับเธอครั้งก่อน กลับมานอนครวญครางละเมอเพียงพร่ำหาเธอเหมือนจะอ้อนวอน เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันอยากรู้นักเปลี่ยนฉันไปจากเดิม โอ้ยโอ้ย จะเป็นเพียงแววตาของเธอทั้งคู่ใช้มาสะกดหรือเปล่า อาจเป็นดาวดวงใดใช้เธอมาหลอกเล่นกลเป็นไปไม่ได้ ออกจะงงคงเป็นเพราะเธอทำสับสนโอ้ยอยากรักเดียวอยากลืม โอ้ยโอ้ย ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ ทุกคน เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันคล้องใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไร หากคิดถึงโอ้ยโอ้ยอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กลิ่น อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอเพียงบอกรักเพ้อถึงฉันผู้เดียว กดอารมณ์ทนไปไม่ไหวใจมันวิววับไม่เธอคงขาดใจ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ เธอทำให้ฉันรักเธอก่อน ไม่อาจถอน หัวใจมันคอยแอบแอบมอง แบบซึ้งซึ้งเธอทำให้ฉันคล้องใจอ่อนนอนกอดหมอน ทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไร หากคิดถึง จะทนได้นานสักเท่าไร หากคิดถึงโอ้ย โอ้ยโอ้ยคิดถึงจังเธอ จบแล้วครับโอ๊ยโอ๊ยสำหรับพ่อหนูโดยเฉพาะนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ พ่อหนูแบบ ดีใจมากที่ได้ทำงานกับพ่อหนูพ่อหนูน่ารักมาก ฝากติดตามผลงาน ผมด้วยนะครับกับของพ่อหนูแล้วก็มินด้วยนะครับคืออยู่ในไลฟ์เนี้ยครบเลย <laughs> ปีหน้าเจอกันแน่นอนครับ <laughs> โซจูต้องมา <laughs> เบาๆพ่อ ปรบมือปรบมือคืออะไรปรบมือหรือเปล่า เพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายเดี๋ยวต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้วจริงๆ ขอเพลงอังกฤษให้ inter fan หน่อยเร็วๆทุกคนหนึ่งเพลงก่อนไป เพลงแบบภาษาอังกฤษให้ inter fan หน่อย ต้นน้ำสวัสดีต้นน้ำ เร็วเร็วเร็วขอแบบ inter song for inter fan หน่อย last song last song last song I'm gonna sing inter song for you guys เดี๋ยวไว้มาไลฟ์ยาวๆวันนี้มีธุระเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วเดี๋ยว ให้เพลง หนึ่งเพลงหนึ่ง เร็ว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 สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไม่งั้นผมเล่นเองนะผมเล่นเพลงประจำผมเลยนะ เฮ้ยซูเปอร์แมนเหรอ It's not easy to be me อะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ It's not easy to be me Superman ใช่ไหม ใช่ป่ะใช่ป่ะ โหร้องยากด้วยแต่ไม่เป็นไร เพื่อ inter fan I can stand to fly. I'm not that naive. I'm just hard to find the better part of me. I'm more than a play, I'm more than a play, I'm more than some pretty face beside train, and it's not easy to be me. Wish that I could cry, fall upon my knees, find a way to lie about home I never see. It may sound absurd, but don't be naive. Even hero had the right to bleed, but it's not easy to be me. Up away, away, away from me, and it's alright. You can all sleep sound tonight. I'm not crazy or anything. I can't stand to fly. I'm not that naive. Men were meant to ride with glass between their knees.
ไปไหนต่อแล้วอ่ะ
I'm more than a play, I'm more than a play, more than some pretty face beside train, and it's not easy to be me.
ร้องยากมากเลยเพลงเนี้ยโอ้จบไปได้นะครับ Superman It's not easy to be me ไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไว้มาใหม่ เจอกันนะครับ วันนี้พอแบบว่า หอมปากหอมคอบ๊ายบาย เจอกันนะครับทุกคน Take care บ๊ายบาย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 